พี่น้องนักท่องเที่ยวหลายๆเลย <laughs> เต็มโป๊เรือเลยนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ชาวจีนแบบโอ้โหเยอะจริงๆนะ ส่วนใหญ่ชาวจีนเขาจะเช่าเหมาเรือเป็นลำเลยนะเป็นทีมงานเลย นะบรรยากาศล่าสุดอยู่ท่าช้างก็คือโอ้โหเยอะมาก นี่พี่น้องบรรยากาศล่าสุดอยู่ท่าเรือท่าช้างนะ กาสบายดีสวัสดีพี่ทุกคนเด้อสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ท่าช้างเหมือนเดิมนะมาอัปเดตภาพบรรยากาศเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูกันว่านักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดไหนนะตรง สถานที่ท่องเที่ยว สำคัญของเมืองไทยนะ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวกำลังเยอะเลยจะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มทัวร์ของชาวจีนนะเขาจะมาเช่า เรือ แบบเรือที่เข้ามาเป็นทัวร์นะเขาจะเช่าไปแบบของ เป็นทัวร์ของเขาเองนะ ซึ่งบรรยากาศล่าสุดก็ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เราจะมองเห็นเรือทุกคนเห็นเรือไหมเรือที่เป็นแบบ เรือคล้ายๆเรือหางยาวนะแต่ไม่ใช่ซะทีเดียว นะแบบเนี้ย จะเต็มเลยทุกคนนะจุดนี้จุดที่บริเวณท่าช้างตรงแถวๆโรงพยาบาลศิริราชนะ แถวๆวังหลังเนี่ยทุกคนนะ เยอะมากนะเรือนะคอยรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวชาวจีน คือเยอะมากๆทุกคน นะนักท่องเที่ยวบอกเลยว่า หลังปีใหม่นี้ก็ยังไม่แผ่วนะหลังปีใหม่ ยังเยอะเหมือนเดิม อยู่บริเวณแถวนี้จะได้ยินแต่เสียงเรือนะทุกคนนะกับเสียงนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะซึ่งเรือก็จะมีหลายประเภทเลยจะเป็นเรือหางยาวนะแล้วก็เป็นเรือรับส่งเรือข้ามภาคเรือด่วนเจ้าพระยานะเป็นเรือโดยสารแบบทั่วไปแล้วก็เรือ นำเที่ยว30 บาทก็มีนะทุกคนแบบนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขากำลังจะขึ้นเรือพอดีเลยนะ นี่สองลำเลยอยู่จุดนี้ มากันเป็น ร้อยคนมันนู่นนะมั้งทุกคนนะ ก็น่าจะลงเรือคนละลำกันหรือเปล่านะแต่ทำไมเยอะมากเลย นี่ก็จะมาอีกแล้วทุกคนนะทัวร์จีน ล่าสุดนี่ทัวร์จีนมาเยอะจริงๆนะ นี่ทุกคนบรรยากาศท่าช้างล่าสุดนะ คนข้ามภาคทางนู้นจะเป็นเรือข้ามภาคไป จากท่าช้างไปวังหลังนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะฝั่งนี้เป็นเรือโดยสารเป็นเรือ เรือท่องเที่ยวของเจ้าพระยา ของเรือด่วนเจ้าพระยา พี่น้องเวลาสุดบอกเลยว่าชาวจีน มาเยือนเมืองไทยเยอะ มาเรามาดูอีกมุมหนึ่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมเรือหางยาวนะแล้วก็จะมีชาวฝรั่งนะไม่รู้ว่าประเทศไหนก็เยอะเลยแหละชาวฝรั่งนะ หลายประเทศที่มาเขาจะชอบ นี่ทุกคนเขาจะชอบนั่งเรือหางยาวแบบนี้นะ ชาวยุโรปเขาจะชอบนั่งเรือแบบนี้กัน ก็จะมีให้บริการนะพี่ๆเรือหางยาวก็เยอะเลยตรงนี้นะ บริเวณแถวๆนี้เรืออาจจะเยอะทุกคนนะวันนี้เราจะมาดูการขึ้นเรือกันนะ ดูทุกคนเรือ จุดนี้บอกเลยว่าเต็มแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนนะ ตรงบริเวณวัดระฆัง แถววังหลังนี่บอกเลยว่า โหเรือเยอะมากๆนะเพราะว่า อะไรนะ สถานที่ท่องเที่ยวจุดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดยอดฮิตเลยนะ ก็ไม่แปลกที่จะมีเรือมารับผู้โดยสารเยอะนะ เดี๋ยวเรามาเดิน รูผังท่าช้างกันข้างในนะข้างในก็จะเป็นแบบเห็นนักท่องเที่ยวแบบโอ้โหวันละ หลายๆหมื่นคนนะ นี่ก็จะเป็นชาวฝรั่งเศส ก็เยอะนะชาวยุโรปมาเยอะ ชาวยุโรปก็มาเยอะส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งเรือหางยาวกันนะ ชาวจีนเขาจะนั่งเรือแบบอีกแบบหนึ่ง
找不到那就看，研究一下。
โอ้โหบรรยากาศล่าสุด โอ้ ก็บ่แปลกพี่น้องนะที่นักท่องเที่ยวจะมาเยือนในเมืองไทยเยอะนะก็คือเขาบริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการเดินทางนะขนส่งต่างๆ คือมาแบบเพียบพร้อมทุกอย่างนะ ก็สะดวกสบาย ไม่ว่าใครก็อยากจะมากันนะเพราะว่ามันเดินทางสะดวกประเทศไหนที่เดินทางไม่สะดวกเขาก็ไม่ค่อยไปกันแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวศูนย์พาจะเดินข้ามไปพังตรง หน้าพระลานนะลองไปดูหน้าพระลานกันดู ไปเดี๋ยว ข้ามไปหน้าพระลานกัน นี่ทุกคนก็จะเห็นว่า เห็นไหมนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนนะเยอะจริงๆ เนี่ยทุกคนพี่รถตุ๊กๆบอกเลยว่าเกือบจะได้ทุกคันนะ นี่ เกือบจะได้กันทุกคัน ได้ผู้โดยสาร อ๋อดิโถ พี่รถตุ๊กๆนี่เหมา บอกเลยว่า 3-4 คัน5 คันนี่ไปหมด
ไม่ วันนี้ไม่โดนมาเลยฮะ ไม่ดีเลยฮะวันนี้ไม่โดนมาเลยฮะเหลือไปกันหมดแล้วเนี่ย
อากาศค่อนข้างที่จะแดดร้อนเหมือนเดิมนะทุกคนนะ มาทีไรก็บอกเลยว่าแดดร้อนมาก นะ อากาศร้อนขนาดนี้ก็ยังมากันเนาะ <laughs> โอ้โห เห็นไหมทุกคนจะมีผู้คน เป็นเดินอยู่จุดริมกำแพงกันเยอะนะเพราะว่าอากาศมันร้อน แต่ก็ทำให้ หญ้ามันตายนะทุกคนนะแบบนั้นนะ อุโมงค์นี้ก็ไม่รู้เขาจะเปิดตอนไหนนะ แต่น่าจะเสร็จแต่ ไปเดี๋ยวเรา ลงไปดูตรงอุโมงค์กัน อุโมงค์หน้าวัดพระแก้วนั่นนะ เมื่อกี้นี้เราไปดูตรงท่าช้างนะ เรือนะทุกคนนะบริเวณตรงท่าช้างตรงแถวบริเวณ วังหลังนะทุกคนนะคนจะเยอะแล้วก็ชาวต่างชาติเขาจะขึ้นเรือตรงท่าช้างกันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ ชาวยุโรปนะทุกคนนะเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า เดี๋ยว เดินลงอุโมงค์ดีกว่าทุกคน ช่วงปีใหม่นี้ก็ สุดแล้วไม่ต่ำกว่าวันละ50,000 คนนะทุกคนนะ ตรง สนามหลวงก็ วันนี้เห็นเขาจอดรถเยอะอยู่นะ โอ้โหคนเยอะนะทุกคน นะ ซึ่งหลังปีใหม่มานี้ รู้สึกว่าคนจะมาเที่ยวเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็มาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะเป็น บรรยากาศข้างล่างนะทุกคนนะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าคนขึ้นไปเยอะแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ 12นะทุกคนนะตอนเที่ยง 2 นาฬิกา คนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อากาศข้างบนค่อนข้างที่จะร้อนนะ เดี๋ยวสูงจะเดินขึ้นไป ทางนั้นไปประตูที่2นะเดี๋ยวจะไปประตูที่2ดีกว่า บรรยากาศข้างล่างคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ตรงท่าเรือทุกคนโอ้โห สุดๆเลย ท่าเรือนั้นคนเยอะ ตอนนี้ก็ขึ้นมายังข้างบนประตูที่2แล้วทุกคนนะตอนนี้ก็จะ ติดกับ สนามหลวง
เมค่ะ
ตรงนี้ก็มีขายน้ำอยู่นะทุกคนนะ ขายลูกชิ้นขายน้ำอยู่แล้วศูนย์ก็จะเลื่อนไปตรงที่ ติดต่อกับท่าช้างอีกนะแถวๆท่ามหาราช เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็ได้นะถ้าว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปของหมอศูนย์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปก็สบายดีสวัสดีครับ